ผมจอนลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม <laughs> หมูอ้วนตกใจเลยครับผม หมูอ้วนตกใจใครทำอะไรในบ่อดูดิใครทำอะไรในบ่อ เอา เจอแล้วปอน้องปอปอ ปอที่ตานี่เอ้ยปอปอปอ
เด็กน้อยตลาดเขากระโดด
น้อง น้ำลึกบ่ บ่ว่ายเหรอ บ่อน้ำจะเดินนิดหยัง <laughs> มันต้องว่าย
ไม่ได้เลย
<laughs> ตีกันเชียงตีกันเชียง
โอ้เด็กน้อยบ้านนอกเขาโดดทั้งท่านละ
น้องปอนี่ ปอจิตานี่น้องนะ ปอ หมูตกใจเลยครับใครกระโดดบ่อตุ้ม พอน้อง เอา ผมห้อยครับผมผมห้อยมาจี นะครับผม ปอเอกน้ำ <laughs> แน่นอนจริงๆเตียงเตียงครับ โอ้ ตีกันเชียง ตีกันเชียง
นักกีฬาว่ายน้ำหมายเลขหนึ่งครับมาจากเปรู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  เปรู โดดโดดโดด โอ้ยป่า
นกกันแหละครับอากาศเตียงเตียง ผมห้อยกับเตียงเตียง นักแล้ว อากาศร้อนๆครับพอดีตอนเช้าลุงเดียปั๊มน้ำนะครับน้ำมันแห้งครับ ก็ลุงเดียก็เลยปั๊มเต็มบ่อครับ เกือบเต็มบ่อแล้วครับ
สาวมาแล้วเงือกสาวจาก ประเทศสเปนกัวเตมาลาเงือกสาวจากกัวเตมาลามาแล้ว เย้เอาเตรียมตัวเตรียมโดดเลย
อากาศร้อนๆเล่นน้ำครับ เล่นน้ำไปน้ำหุ่มห้อยเชอรี่ไปกันนกครับ
เงือกสาวจะโดดแล้วครับเงือกสาว
มวนมวน
เงือกสาว
<laughs>
โดนก็ไปเนาะ ไปแล้ว
โอ้ เสียโดเลย
ว่าน้ำแข้งหมาเนี่ย
โอ้ยอย่าขึ้นมา ลงไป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 โดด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 เลยโดดเลยไปเลยไปเลยไปไป โอ้ยกบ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 ข้างหน้าเจ้ากบอ่ะ พ่อตาพ่อตากบ ไปไปโด โดไปไปไป โดโดโด
ดีมานี่
เอ้า
เอ้ย
นู่นโดดเลยไป
โดดลงไปโดดลงลง
หมาครับตัวนี้
ดีดีมานี่ อ่า โอ้มันอยู่ในหญ้าเต็มเลยเนี่ย
ห้างหงาบักลึกเนาะ
ห้าหญ้ามันแย่จัดเลย มาลงมา ลงมา
นุ่นโดลงแล้วนุ่นไปเร็วมา
โอ้ไปละวน มวนไหนได้นี่ได้นี่มวน
มันหน่วยซ้ำนี่นึงสิมันบ่ใหญ่กว่านี้บ่
เอาลงเลยลงเลย
มันหน่วยประมาณนี้
โดไหม
เออลงไป
โดไหม
เออลงไป
โดมวน
เออลงไป เออลงไป
ดู
มานี่มามามา
ดู
เร็วเร็วนี่มาดูโดนี่มาเร็ว ไป ไป ไปลง ไหนมันก่อนนี่ดูโดนุ่นโดเล่นมันก่อนนี่น้องเล่นอยู่ไม่กลัวเลย
โอ้ยหมาคักตัวนี้ เออ
มวนมันเลย
ไปเลยลงเล่นน้ำดิไป
โอ้แล้วสิ
แต่ว่าเย็นดีเนาะ
ไปไป ลงเล่นมามา ไปนะ เอา โอ้นุ่นดูเขาเล่นน้ำมันนุ่นไป ไป เด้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  มา
โดโดเอาโดจะลงอีกแล้ว ยามในโลกระบาดนี่
ลงดินู่นดูโด้นู่น
ยามในโลกระบาดนี่โดไปละหุ่น
อืม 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 อืม
โอ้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  โอ้ย บ่แม่นบักหอยไอ้ มันหลุด
ว่ายน้ำเป็นอยู่ ว่ายน้ำเป็นจะเป็นไม่ค่อยกลัวน้ำ
แม่น้องไม่เล่นเหรอวันนี้อะ
หอยจูบ
เห็นมันก่อนเล่นอยู่นะ
หอยเลี้ยนดับมัน
ฮะ
อ้วนดี
หอยจูบช่วงนี้มันกำลังอ้วน แต่ว่าถ้าเดือนดับปุ๊บมันสิจำศีล สิบ่กินอาหาร
นะ ว่า
ไปเดินน้ำหน้าไป
เดี๋ยวไปขาย
มานี่เลยมาห้องน้ำเลยไปทีนี้ไป ไป ไป ไปเดิน มานี่มานี่ทางนี้นี่ ไปเดิน ทางนี้มาเร็ว เออมา ทางนี้มา มาเร็วมาเร็วมา มาเร็ว ทางนี้ด้วย นี่ นี่เข้าไป อ๋อโทษโทษครับมาเร็วเด้เด้ เด้เด้ มามา เด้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 มาเร็วมามา โดพาน้องมาเร็วมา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 ดีดีมา เอาละมวนแล้วทีนี้มาเร็วดีดีมา มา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 เร็วมา มาเร็วมา ยังอยากเล่นยังอยากเล่น มามามา มามาเออมามาแต้มน้ำไปมามามันร้อนมามานี่มานี่นี่นี่มาดีดีมานี่มา มานี่ เร็ว นี่ครับกระโดดบ่อเสร็จก็เข้าห้องน้ำเลย เย็นดีๆเย็นดีๆ หายร้อน เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมอาบน้ำให้ดีๆแป๊บนึง หลังจากโดดในบ่อตูมวันนี้ไม่กล้าโดดครับ มัวแต่อยากเล่น นี่ชอบครับอากาศร้อนๆอาบน้ำ เอาหนังแจเลย เอาหนังแจ หยอก เอาครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะตัวให้ดีๆก่อน เย็นเย็นในห้องน้ำเย็นถูกใจ สวัสดีครับผม